สวัสดีนะคะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กนะคะ วันนี้ป้าโมนาก็มีคลิปวิดีโอ นำเสนอนะคะ แต่ป้าโมนาจะพูดถึงการทำงานของป้าโมนาที่ต่างประเทศนะคะ แต่ก่อนอ่ะพูดถึงแต่ก่อนป้าโมนาทำงานอะไรที่เมืองไทย ที่เมืองไทยป้าโมนาทำงานโรงงาน เช่นอ่าโรงงานทอผ้า โรงงานสับปะรดนะคะเนาะก็เป็นพนักงานพนักงานทั่วไปนั่นแหละค่ะ แต่ไม่ใช่พนักงานทำความสะอาดนะคะ ที่อยู่ที่เมืองไทย แต่พอเรามาอยู่ต่างประเทศนะคะ พอเรามาอยู่ต่างประเทศ อ๋อ อยู่เมืองไทยป้าโมนาเคยเป็นแคชเชียร์สนามกอล์ฟด้วยนะคะ เนาะ ก็ประมาณนั้นนะคะ คือวิถีชีวิตของเราที่เมืองไทยเราไม่เคยเลย ที่ทำงานทำเป็นพนักงานทำความสะอาด แต่พอเรามาอยู่ต่างประเทศ งานที่เราอยากจะทำ เราไม่ได้บอกว่าเราอยากจะทำงานออฟฟิศหรืออะไรเลย เพราะว่าเรารู้ความสามารถของเราดี ว่าความสามารถเราแค่ไหน หนึ่ง ภาษาเราไม่เก่งนะคะ แต่ป้าโมนาก็ได้ทำงานทำความสะอาด ป้าโมนาภูมิใจกับการทำงานของป้าโมนานะคะ เพราะว่างานของป้าโมนาสามารถส่งลูกของป้าโมนาเรียนจบปริญญาตรีนะคะ เรียนจบปริญญาตรีและป้าโมนาก็ได้เก็บเล็กผสมน้อยซื้อที่ซื้อทาง ที่หัวหินเอง อันนี้คือความภูมิใจของป้าโมนานะคะ จนปัจจุบันป้าโมนาทำงานทำความสะอาดก็ประมาณสิบ สิบปี สิบปีได้และ สิบปีกว่าๆด้วย นะคะ ป้าโมนาไม่เคยตกงานเลย ถ้าป้าโมนามีปัญหากับที่ทำงาน ที่ทำงานทุกที่นะคะ มีปัญหาหมด ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมีปัญหาหมด เล็กๆน้อยๆหรืออะไร เดี๋ยวป้าโมนาจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะคะ พอหลังจากที่ป้าโมนาได้รับการทำงานที่บริษัท อ่า โรงเรียน งานโรงเรียนนะคะ เป็นงานโรงเรียน งานโรงเรียนแรกของป้าโมนา โรงเรียนที่หนึ่ง สอง สาม นะคะ ป้าโมนามีสถานที่ทำงาน สาม ที่นะคะ ป้าโมนาทำงานสถานที่แรกก็ แปด ปีกว่า ก็เป็นงานทำความสะอาด ทุกที่คืองานทำความสะอาด ป้าโมนาดีใจที่งานทำความสะอาดนะคะ งานทำความสะอาดของป้าโมนาก็คืองานโรงเรียนที่หนึ่งก็คือทำงานรอบเช้านะคะ หกโมงถึงสิบโมงเช้า ตอนนั้นทำประมาณสิบ เอ่อ ทำงาน ทำสี่ชั่วโมงนะคะ สี่ชั่วโมงนั่นก็คือทำแปดปีนะคะ แปดปี นะคะ ช่วงระหว่างที่เราทำสี่ชั่วโมง บังเอิญป้าโมนาก็มีหัวหน้าที่เขาเห็นว่าเราทำงานดีทำงานเก่ง เขาก็เรียกให้เรามาทำงานรอบบ่ายของโรงเรียนรอบที่สองนะคะ ป้าโมนาก็ได้บรรจุอีกหกชั่วโมงนะคะ ป้าโมนาก็เลยได้ต่อวันสิบชั่วโมง ตอนนั้นนะคะ ในแปดปีแรก แปดปีที่ทำงานหนึ่งกับสอง โรงเรียนหนึ่ง โรงเรียนสอง ป้าโมนาทำวันละสิบชั่วโมง ก็คือสัปดาห์ละห้าสิบชั่วโมงนะคะ ถามว่ามีปัญหาไหม อย่างที่ป้าโมนาบอกตั้งแต่ต้นคลิปงานมีปัญหาทุกที่นะคะ ก็คือหนึ่งคนเราพ่อแม่ไม่เหมือนกัน เชื้อชาติไม่เหมือนกัน แต่ละคนความคิดแต่ละอย่างนะคะ ที่ทำงานบางคนพอเราเข้าไปช่วยเขามากๆนะคะ เราก็คิดว่าเราเข้าไปช่วย แต่การที่เขาให้ขนมเรามากิน อันนี้ป้าโมนาจำขึ้นใจเลย ว่าการที่เราช่วยเขาแล้วเขาให้ขนมเรามากิน นั่นเราถือว่าโอเคเป็นจิตเป็นสินน้ำใจที่เขาให้เรา แต่ความหมายที่เขาไปบอกหัวหน้างานนะคะ เขาจะบอกว่าเขาไม่ได้ให้เป็นสินน้ำใจ อันนั้นคือค่าจ้าง เราก็เลยมีความรู้สึกว่า อ๋อ เธอคิดแบบนี้กับเราเหรอ หลังจากนั้นมาป้าโมนาก็คือทำงานในพื้นที่ของป้าโมนาทำเสร็จจบ ป้าโมนาไม่สนใจใครเลย ใครจะเสร็จหรือไม่เสร็จป้าโมนาไม่ไปช่วยแล้วนะคะ หลังจากที่โดนครั้งนั้น แต่ถ้ากรณีว่าเพื่อนเราป่วย เราต้องไปช่วยเพื่อนนะคะ ต้องไปช่วยในพื้นที่ของเพื่อน แต่ถ้ากรณีว่าให้เราไปช่วยโดยที่ว่าเออมีสินน้ำใจนู่นนี่นั่น เราคิดว่าเราอยากช่วยเพื่อน เพราะว่าเขาอายุเยอะแล้ว อะไรแบบนี้ แต่เขาคิดกับเราคนละอย่าง ป้าโมนาเลยเสียความรู้สึกตรงนั้น ป้าโมนาไม่ช่วยอีกเลย ไม่ช่วยเพื่อนที่ว่าอายุมากอีกเลย ถ้าคนที่ว่าป้าโมนาไม่รู้ใจเขาจริงๆ ป้าโมนาไม่ช่วยเลยนะคะ เนาะ ปัจจุบันนี้ ป้าโมนาทำงานรับผิดชอบในพื้นที่ตัวเอง รับผิดชอบในพื้นที่ตัวเองเสร็จ ป้าโมนาก็นั่งพักของป้าโมนาไป ถึงเวลาเลิก ป้าโมนาก็เช็คเวลาออกกลับบ้าน อันนั้นคือกิจวัตรของเราในตอนนี้นะคะ เนาะ นั่นแหละ พอมาอยู่ต่างประเทศแล้วเราต้องรู้จักพลิกแพลงหรือว่าปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆนะคะ ว่าเป็นยังไง พื้นที่การทำงานเราทำให้ดีที่สุด ทำให้สะอาดนะคะ ถ้าคุณคิดว่าเขาไม่ดี เราก็ตีตัวออกห่างจากเขาซะ อยู่แค่ในในพื้นที่ของเรานะคะ เราไม่ไปยุ่งในพื้นที่ของเขา เราไม่ไปดูว่าเออพื้นที่ของคุณสกปรกนู่นนี่นั่น แต่ถ้าเราไม่ไปสัมผัสจริงๆ ถ้าเราไม่ไปช่วยในพื้นที่ของเขา แต่ถ้าเราเราเดินผ่านคือเดินผ่านไปเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะจ๊ะ ป้าโมนาก็เลยอยากจะบอกว่าการทำงานในต่างประเทศนะคะ ไม่มีอะไรที่สุขสบายไปเสมอไป มันจะมีบ้างงานหนักงานเบานะคะ แต่ถ้าเรารับผิดชอบในพื้นที่งานของเราให้ดีที่สุดนะคะ ทำให้เต็มที่นะคะ ขัดพื้นถูพื้น เช็ดฝุ่นทำไปนะคะ แล้วเราก็จะมีความสุขในการทำงานของเรา พอตกมาตกสิ้นเดือนมาเราเห็นเงินเราก็จะยิ้มนะคะ ใช้เงินแบบภาคภูมิภาคภูมิใจ โอเค คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ให้สำหรับสายฝอทุกคน หรือว่าให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ และก็เป็นกำลังใจทุกท่านที่กำลังทำงาน มีงานจงรับผิดชอบงานของตัวเองไป ถ้าตกงานขึ้นมา เราไม่มีเงินใช้เราก็ลำบากนะคะ เนาะเป็นกำลังใจจ้า